กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชมช่องอยู่กับนนท์อยู่นะครับผมใครที่มีปัญหาติดปั๊มครั้งแรกเครื่องทำงานแต่น้ำไม่ไหลนะครับผมปั๊มทำงานไม่หยุดตลอดเวลาเนี่ยมีทางแก้ไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้นะครับผมปั๊มทำงานแต่ว่าน้ำไม่ไหลออกลักษณะอาการเนี่ยมันเกิดจากตัวแรงดันอากาศที่เราติดครั้งแรกนะครับผมแรงดันอากาศเนี่ยมันอยู่ภายในตัวเครื่องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปทำการไล่อากาศออกกันพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ สำหรับใครที่มีปัญหานะครับผมติดปั๊มครั้งแรกนะครับทุกคนแล้วก็ลองทดสอบการใช้ปั๊มดูแล้วปั๊มเนี่ยมีลักษณะในการที่ทำงานแต่น้ำนะครับผมไม่ถูกจ่ายออกจากระบบของตัวปั๊มนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยปั๊มเนี่ยจะทำงานตลอดเวลาใน ครั้งแรกที่ติดนะครับผมวิธีการแก้ไม่ยากเลยไม่ต้องไปตัดท่อเอ่อท่อเติมดูนะครับผมว่าน้ำเนี่ยได้เติมเข้าปั๊มหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะโชว์ลักษณะที่มันเกิดขึ้นให้ดูว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นี่ถ้าเราสังเกตนะครับผมตัวปั๊มเนี่ยทำงานเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะ ซึ่งตัวปั๊มตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นปั๊มในระบบ แรงดันคงที่ มันจะต้องใช้น้ำวิ่งผ่านตลอดนะครับผมบางท่านเนี่ยยังไม่เข้าใจว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรก็ให้ถอดตัวปลั๊กเอาไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวตัวปั๊มของเราเนี่ยมันจะมีอาการที่ไหม้ แล้วก็ให้ทุกคนเปิดมาดูที่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องทำการไล่แรงดันอากาศออกนะครับผมเพราะว่าในตัวปั๊มในครั้งแรกที่มันมาเนี่ยมันจะมีแรงดันอากาศอยู่ที่กระปุกตรงนี้เราจะต้องใช้น้ำเนี่ย ดันมาที่กระปุกตรงนี้ก่อนนะครับผมเพื่อให้ อากาศเนี่ยหมดไปพออากาศหมดไปแล้วเนี่ยพอน้ำไหลเข้ามามันก็จะทำงานได้ปกติ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันให้ทุกคนนะครับผมเปิดฝาตัวนี้ออกนะฮะเปิดออกได้เลยจากนั้นเนี่ยปิดน้ำเติมไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวน้ำมันจะพุ่งใส่เราถ้าแรงดันน้ำมันสูง นี่ แล้วก็ให้เราสังเกตดูนะครับผมตัวนี้นะฮะจะมีตัวสปริงหนึ่งตัว แล้วก็ตัวปิดจุกน้ำหนึ่งตัว ให้เราทำการเปิดนะครับผมเปิดวาล์วน้ำที่บริเวณตรงนี้เนาะ ทางน้ำเข้าเปิดวาล์วน้ำนะผมให้น้ำไหลเข้ามาเติมนะครับผมในระบบค่อยๆเปิดนะฮะแล้วเดี๋ยวน้ำมันจะไหลมานี่ พอน้ำมันไหลเข้ามาในระบบฝั่งนี้นะครับผมมันจะไหลมาที่กระปุกตัวนี้ต่อพอมันเต็มลักษณะนี้แล้วนะฮะแล้วก็มาเปิดตัวเช็คดูฝั่งนี้ด้วย ไหนๆก็เปิดแล้วก็ทีเดียวเลย เห็นไหมฮะพอเราเปิดมาแล้วเนี่ยบางทีน้ำมันมาไม่ถึงให้เราเปิดอีกรอบนึง น้ำจะไหลจากนี้มากระบอกนี้ต่อ อ่า พอน้ำเข้าระบบอย่างนี้แล้วนะผมก็ไล่อากาศเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็ให้เราทำการปิดฝาให้แน่นสนิทเหมือนเดิมเลยนะผมเท่านี้ปั๊มก็จะมีแรงดูดน้ำในครั้งแรกแล้วนะครับผมมันจะเป็นลักษณะนี้ในทุกๆครั้งที่เราติดตั้งครั้งแรกนะครับผมจากนั้นก็ปิดฝาได้เลย ขันให้แน่นนะฮะกันน้ำรั่ว จากนั้นก็ให้เราลองเสียบปลั๊กดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่ะลืม อ่า นี่ครับเมื่อเราเปิดระบบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราลองเสียบปลั๊กดูนะครับผมไอ้ปั๊มตัวนี้ของเราก็ปิดการทำงานเป็นที่เรียบร้อยถ้าเราไม่ทำแบบนี้ก่อนนะครับผมคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยมันก็จะทำงานอยู่แบบนี้ในครั้งแรกนะครับผมหรือปั๊มตัวไหนที่ใช้งานไปสักพักหนึ่งแล้วมีอาการแบบนี้นะฮะก็มีอาการที่ปั๊มเนี่ยทำงานตลอดเวลาแต่น้ำไม่ไหลออกก็ให้มาทำการไล่อากาศตรงนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมใครที่ได้รับชมคลิปนี้ไปแล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้กับตัวบ้านได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นปั๊มที่ติดตั้งใหม่หรือปั๊มเก่าที่ใช้งานมานานแล้วนะครับผมบางทีเนี่ยเขาดูดอากาศเข้ามาในระบบเยอะเกินไปทำให้ตัวปั๊มเนี่ยมันไม่สามารถจ่ายน้ำออกมาได้แรงดันอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นเราก็มาเปิดฝาแล้วก็เอาอากาศออกไปนะครับผมโดยการปิดเปิดวาล์วตัวนู้นแล้วก็มาเปิดฝาตัวนี้นะครับผมเพื่อไล่อากาศออกให้น้ำเนี่ยมันเต็มในระบบจากนั้นก็ปิดฝาเปิดใช้งานได้ตามปกติเลย วิธีการแก้ง่ายมากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องอยู่กับนนท์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย มา